ของถนนมหาราชนะครับอันนี้นะครับก็วันนี้ไปเจอที่ศาลหลักเมืองเมื่อกี้นะครับ นะตรงนี้นะที่รถเราผ่านมานะครับรถเราผ่านมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาขวามือปุ๊บนี้ก็คือกำแพงแนวกำแพงของ บริเวณพื้นที่ของพระบรมราชวังนะครับตรงนี้เรียกว่าป้อมทัศนานิกรนะครับนะเป็นบริเวณพื้นที่ของ ย่านสำคัญเพราะเนื่องจากว่านะป้อมตรงนี้เนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยไม่เหลือแล้วเพราะเนื่องจากว่ามีการตัดถนนนะที่เราเลี้ยวมาครับเมื่อกี้เนี่ยนิดเดียวนะครับแต่อย่าเพิ่งขึ้นไปตอนนี้นะเดี๋ยวท่านจะพลาดนะครับเพราะว่าป้อมเนี่ยรื้อไปแล้วในการตัดแนวกำแพงพระนครให้มันตรงยาวขึ้นนะครับในตัวของวังหลวงเนี่ยนะวังมีการแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับวังหลวงวังหน้าวังหลังนะครับอธิบายนานเดี๋ยวไม่ทันมิวเซียมสยามอีกนะครับวังหลวงคือพระบรมราชวังวังหน้าคือตั้งแต่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับครึ่งหนึ่งท้องสนามหลวงที่เป็นถนนตัดผ่านแล้วก็ยาวจนถึงวังลำพูนี่คือวังหน้าวังหน้าวงเล็บก็คืออุปราชหมายความว่าจะครองศรีราชสมบัติต่อคิดถึงว่าองค์ดำพระนเรศวรเป็นวังหลวงพระเอกาทศรสเป็นวังหน้าประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นน้องไม่น้องก็ลูกประมาณนี้ไม่ลูกก็หลานแล้วแต่นะครับแล้วก็วังหลังนะครับวังหลัง อันนี้สงสัยหลายท่านสงสัยเลยนะครับวังหลังก็จะอยู่ตรงบริเวณตั้งแต่โรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วก็ยาวมาจนทั้งวัดระฆังนะครับนั่นคือวังหลังวังหลังจำง่ายมีเพียงพระองค์เดียวนะก็คือกรมหลวงอรุณรักษ์เทเวศเป็นหลานในรัชกาลที่หนึ่งนะครับหรือว่าพระองค์เจ้าชายปานต้นตระกูลปานละโกงในอยุธยาคิดถึงภาพนันเน็กนามสกุลเดียวกันนะครับนั่นแหละนะนันเน็กสายตรงวังหลังท่านอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นสายตรงนะครับนะก็นั่นก็คือวังหลังวังหลังมีเพียงพระองค์เดียวตลอดกรุงรัตนโกสินทร์นะแต่ว่าวังหน้ามีถึงห้าพระองค์แล้วก็วันนี้เราจะพูดถึงภาพวังหลวงนะครับหรือพระบรมราชวังนะครับพระบรมราชวังเนี่ยใช้พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองไร่นะครับแล้วก็นะให้พญาธรรมาธิกรพญาวิจิตรนาวีสองท่านรังวัดพื้นที่เป็นวิศวกรในการสร้างอาคารพระบรมราชวังนะครับแล้วก็ให้คนกลุ่มชุมชนบริเวณนี้นะครับได้ย้ายลงไปทางตอนใต้ของพระนครก็เลยทำให้กลุ่มยวนแล้วก็กลุ่มจีนนะที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับลงไปทางตอนใต้นะก็เลยทำให้บริเวณพื้นที่นี้ตรงเป็นเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญ ย่านนี้เนี่ยในสมัยอดีตนั้นนะที่เรียกว่าท่าช้างเพราะเนื่องจากอะไรนะครับช้างในวังหลวงเนี่ย นะจำเป็นต้องอาบน้ำเพราะช้างเป็นสัตว์ที่มีกลิ่นตัวแรงนะเวลาท่านไปเที่ยวฟาร์มช้างถ้าเขาไม่อาบน้ำนี่งานใหญ่เลยนะครับเพราะว่ากลิ่นตัวของของเขาจะค่อนข้างแรงช้างของเราเป็นตระกูลช้าง เอเชียไม่ใช่ตระกูลช้างแอฟริกานะพวกนั้นมันจะมีทรายมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็จะเหมือนกับช่วยดับกลิ่นได้อย่างเงี้ยแต่ว่าของเราเนี่ยจะดินโคลนเลนเล่นน้ำอย่างเงี้ยต้องอาบน้ำบ่อยก็เลยทำให้เดิมทีโรงช้างหลวงจะอยู่ในพระนั่งจักรีมหาปราสาทก่อนสร้างนะครับนะพระนั่งจักรีที่บอกว่าเป็นอาคารฝรั่งสวมชฎาอยู่ด้านในก็ต้องนำมาอาบน้ำทุกวันก็เลยทำให้ตรงนี้เรียกว่าท่าช้างวังหลวงนะครับในกรุงรัตนโกสินทร์ของเรามี ท่าช้างแค่สองท่าเท่านั้นคือวังหลวงกับวังหน้า ท่าช้างวังหน้าอยู่ตรงเชิงสะพานพระปิ่นเกล้านะครับฝั่งฝั่งใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวังหลังไม่มีท่าช้างเพราะว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งอุปราชนะครับก็มีแค่สองที่นะครับถ้าถ้าคนบอกว่าท่าช้างต้องบอกว่าวังไหนก็คือวังหลวงอยู่ตรงนี้นะถ้าวังหน้าก็อยู่ตรงตรงบริเวณสะพานพระปิ่นเกล้านะครับทีนี้นะครับเราเขาบอกว่าเห็นป้ายตรงไหนผิดเราชอบจำผิดนะไม่ใช่นะตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะท่านกับ ฝั่งทางด้านนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่านะนี่ก็จะเป็นภาพในช่วงสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับเรารัชกาลที่เจ็ดก็จะเห็น นะบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าช้างเผือกของพระมหากษัตริย์ช้างเผือกไม่ใช่สีขาวต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่แบบกาเผือกปานดุกเผือกไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าตามลักษณะคชลักษณ์ที่จำเป็นจะต้องเป็นเขาเรียกว่าช้างทรงของพระมหากษัตริย์นะครับอย่างเช่นคุณคุณพระเสวตหรือปัจจุบันคือพญาเสวตอดุลยเดชพาคนนะช้างประจำรัชกาลที่เก้านี้ได้จากจังหวัดยะลาเนี่ยก็นะครับก็เป็นช้างที่เป็นเขาเรียกว่าคติมงคลนะครับเมื่อก่อนแล้วก็ของช้างนะครับแล้วก็มาใช้ในการเขาเรียกว่าการศึกสงครามนะทีนี้เป็นบารมีคือช้างจะเป็นตัวแทนของกษัตริย์นะเวลาเจ็บป่วยช้างคุณพระเสวตล้มก่อนในหลวงจะส่งประชวรหนักนะครับนะถ้าเราไปหาอ่านดูแล้วกันเวลาผมอาจจะไม่พอนะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ตัวตายตัวแทนของพระมหากษัตริย์นะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะประวัติศาสตร์พงศาวดารพม่าก็เป็นเหมือนกันนะครับนะพระเจ้ามินดงก็ช้างล้มก่อนแล้วก็เสร็จแล้วถึงสิ้นอย่างเงี้ยนะในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เหมือนกันนะครับก็เช่นเดียวกันอันนี้เป็นเรียกว่านะครับ ภาพในรัชกาลที่เจ็ดนะครับในช่วงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็ยังคงเรียกว่าใช้ช้างเนี่ยนะครับที่อยู่ในวังหลวงได้มานะแต่ปรากฏว่าพอต่อมาเนี่ยนะการจราจรการสัญจรของคนต่างๆจนกระทั่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็เลยทำให้โรงช้างหลวงเนี่ยไปอยู่ในพระราชวังดุสิตนะครับก็จะมีโรงช้างหลวงแล้วตอนนั้นก็ฝากไว้ในเขาดินนะครับสวนสัตว์ดุสิตด้วยนะครับในการดูแลก็เลยทำให้ถนนสายนี้ได้เป็นถนนที่มีความสำคัญทีนี้เส้นทางตรงบริเวณนี้พอขุดลงมาเนี่ยก็จะเป็นดินเลนนะครับก็เลยทำให้มีการ จำลองท่านฟังดีๆนะจำลองไม่ใช่ของจริงนะนะครับคือทั้งหมดเนี่ยเป็นการจำลองนะครับนั่นก็คือมีการเรียกว่าสร้างตัวอาคารที่เป็นกำแพงนะครับถ้าท่านดูเป็นวันนี้ท่านจะไปดูอะไรก็จะทราบว่าดูยังไงนะว่ากำแพงสมัยโบราณกับสมัยใหม่เป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตชมนิทรรศการด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นกำแพงจำลองนะครับ จำลองก็คืออะไรนะก็คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ รูปแบบของกำแพงเวลาเรียงกำแพงพระนครเป็นแบบนี้ตั้งแต่คติอยุธยาแต่นี้เรารู้ได้ไงว่าเก่าใหม่อันดับแรกเลยรู้ว่าเก่าใหม่ยังไงให้ท่านเอานิ้ววัดนะครับ
เดินบัง
นะครับนิ้ววัดทำไมเพราะว่า ของเก่าเนี่ยรอยฉาบปูนจะหนานะครับประมาณสักสองนิ้วถึงสามนิ้วนะครับก็ต้นอยุธยาจะหนามากเพราะกลัวมันพังนะครับพอรุ่นใหม่เนี่ยมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เป็นช่างเก่งแล้วนะครับก็นะครับก็ใช้เขาเรียกว่าการฉาบปูนเนี่ยที่บางนะครับวิธีการเรียงอิฐถ้าลองดูอิฐอิฐแต่ละก้อนนะครับก็คือตามลักษณะการเผาอิฐมานะครับก็จะมีเขาเรียกว่ารอยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือขวดแลกเกอร์นะครับไม่ใช่นะครับคือจะมีรอยพวกข้าวเปลือกนะครับพวกข้าวสารอะไรเงี้ยผสมไปในการเผานะครับแล้วก็ให้เกิดความแข็งนะครับเขาพยายามจำลองมานะครับทีนี้นะปูนนี้อันนี้อาจจะอาจจะหลอกหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจำลองจริงๆมันคือปูนที่เป็นปูนเปลือกหอยเราไม่เคยใช้ปูนซีเมนต์เลยในอดีตเราไม่เคยใช้ปูนซีเมนต์เราใช้เปลือกหอยตำในเขียนสีก็เอามาเผาให้มันเป็นสีขาวนะครับทีนี้นะลักษณะการสอปูนหรือฉาบปูนเป็นตัวบอกว่าตึกเก่าหรือตึกใหม่แต่ว่าในสมัยช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์จะใช้การเรียงอิฐแบบนี้หมดเลยนะครับก็คือ นะจะไม่ได้เรียงเป็นแบบแนวเดียวกันคือแนวนอนก็นอนทั้งหมดนะครับต้องลองหาหาแถวดูก็ได้จะเรียงสลับกันสลับวางกันนะครับ นะครับวิธีการก็คือจะมีเขาเรียกว่าแนวแนวยาวกับแนวขวางเห็นไหมครับมันจะมีอิฐยาวอิฐสั้นอิฐยาวอิฐใช้ก้อนเดียวกันแต่วางสลับกันนะครับ ประมาณพื้นนะครับ แบบเนี้ยนะครับแต่ว่าเวลาวางเนี่ยเขาจะวางสลับกันสลับกันนะครับเพราะว่าถนนสนามชัยที่เราวิ่งผ่านมาตั้งแต่หน้ากระทรวงกลาโหมเมื่อก่อนเขาเรียกว่าถนนอิฐตะแคงคือเอาอิฐตั้ง ทำไมอิฐตั้งเพราะอิฐตั้งน้ำหนักความหนาของการรับน้ำหนักมันจะหนากว่ากว่าบางใช่ไหมครับอิฐตะแคงนี่ใช้ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วนะครับเพราะว่าที่ลพบุรีเนี่ยก็ใช้ถนนอิฐตะแคงแบบนี้แล้วก็เผาแบบนี้พอตั้งขึ้นปุ๊บมันหนามากอิฐอยุธยาหนากว่านี้ประมาณสองเท่านะครับคือใหญ่มาก ก้อนใหญ่มากนะครับนะคือเวลาเครื่องอิฐจะต้องดูยุคด้วยนะว่าเครื่องสมัยไหนถ้าปัจจุบันเครื่องสามีเนี่ยนะครับอิฐมวลเบานี่ยังไงก็ไม่แตกนะครับถ้าเอาอิฐอยุธยาเครื่องเนี่ยนะครับยังไงก็เส้นเลือดสมองแตกเลยนะคือหนามากอันนี้ก็คืออิฐช่วงรัตนโกสินทร์นะก็คือไซส์ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรียงเนี่ยก็จะไม่ใช่เรียงเป็นแนวเดียวจะเรียงขนานกันเพื่ออะไรเพื่อให้การกระจายน้ำหนักแบบนี้ระวังอาคารป้อมประตูคูหอรบเลื่อออกมาเป็นแบบนี้หมดนะแต่ว่าปูนต้องใช้ ปูนต่ำเท่านั้นนะครับมีคนใช้ปูนแบบนี้มีไหมเนี่ยซ่อมนะป้อมมหาการเนี่ยพอดีเราออกมาแล้วไงเราพูดได้ ใช้ปูนซีเมนต์นะครับท่านไปดูครับไปนับวันเลยให้เวลาไม่เกินหกเดือน ดันออกครับเพราะซีเมนต์กับปูนเปลือกหอยมันคนละ generation กัน นั่นคือปะต้องหมักต้องตำต้องอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นปูนปูนที่มาจากเปลือกหอยแต่ซีเมนต์คือการเอาเผาระเบิดออกมามันก็เลยทำให้เป็นปูนคนละชนิดเหมือนเหมือนกับข้าวนะครับถ้าหลายๆอย่างทานอร่อยแต่ว่านี่มันคนละชนิดกันนะส่วนผสมอาจจะไม่เหมือนกันเวลามันติดมันก็จะไม่เกาะนะครับปัญหานะครับก็ ต้องดูนะครับนะทีนี้นะครับเรามาดูบริเวณป้อมตรงนี้ก็คือป้อมอินทรรังสรรค์และกำแพงเมืองนะครับคือกำแพงเมืองของเราเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ตรงนี้นะที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีเชิงป้อมนะครับอยู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็คือเขาทำในเทศกาลเนี่ยนะครับว่าป้อมแบบยาวไปถึงถนนนะครับนะก็คือเป็นป้อมรอบแนวกำแพงของพระบรมมหาราชวังนะครับก็เลยทำให้มีการนะขุดแล้วก็เจอบริเวณเขาเรียกว่าซากกำแพงตรงนี้อันนี้รถเราเลี้ยวมาจอดอยู่ตรงนี้นะใช่ไหมครับตอนนี้ผมโดนล็อกล้อไปแล้วนะครับนะตรงนี้ก็คือบริเวณเขาเรียกว่าท่าช้างวังหลวงตรงนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าป้อมปราการที่รักษาพระนครเช่นเดียวกันไม่เคยได้ใช้ในการรบนะครับในการป้องกันนะตัวของพระราชวังหลวงอย่างเดียวนะครับก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเหตุสำคัญที่ทำให้มีการเขาเรียกว่าขุดและบูรณะขุดดินลงไปยังไงก็เจอครับกำแพงนะครับมหาลัยธรรมศาสตร์นี่ขุดก็เจอนะครับสนามหลวงตอนบูรณะขุดก็เจอเหมือนกันปืนโยงปืนใหญ่เต็มไปหมดเลยเพราะอะไรมันใช้พื้นที่ทับซ้อนกันนะครับก็มีการบูรณะก็เลยจำลองเป็นแบบขึ้นมาแต่จริงๆแล้วถ้าอิฐเก่าๆเนี่ยถ้าลองไปดูใกล้ๆก็ได้นะครับมันจะหนามากรอยฉากของปูนจะหนาเพราะว่าเป็นยุคช่วงรัชกาลหนึ่งรัชกาลที่สองเนี่ยนะครับก็ยังคงเขาเรียกความหนาแบบอยุธยานะครับถ้าเกิดมารัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาชมภาพนี้นะครับ ภาพนี้เนี่ยนะที่บอกว่าศาลหลักเมืองเมื่อก่อนเป็นยังไงเนี่ยครับที่เราเรียกนะฝั่งนี้ก็คือศาลหลักเมืองที่เราไปมาเมื่อกี้ไม่มีความเป็นรูปแบบแบบปัจจุบันเลยก็บอก ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแค่ศาลาลงไม้เท่านั้นเองนะครับ นะ ถ้าไม่อธิบายเสียงดังไม่เห็นภาพอะไรเงี้ยนะครับ ยังมีเรื่องกับเขาอีกนะครับพระบรมราชวังนี้เส้นทางนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญเพราะตรงนี้เป็นเขตพระราชฐานเขาเรียกว่าสามารถให้ ประชาชนสามารถเข้าไปสักการะได้ก็คือวัดพระแก้วนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี่คือตัวพระอุโบสถนะครับอันนี้เป็นเขตพระราชฐานชั้นกลางไปแล้วก็พระนั่งดุสิตมหาปราสาทอยู่นี่นี่แหละครับพระนั่งจักรีมหาปราสาทนะครับนะตรงนี้ปัจจุบันยังไม่มีบรมราชสถิตมโหฬารนะครับแต่ว่าท่านลองฝั่งดูฝั่งธนนะครับก็ยังคงเป็นปางวัดอรุณอยู่นะครับจริงๆแล้วภาพนี้เนี่ยนะก็ถ่ายนะบริเวณช่วงในสมัยช่วงรัชกาลที่ห้านะครับที่บอกว่าฉลองพระนครครบร้อยปีก็จะมีเขาเรียกว่าหนังกลางแปลงมีการแสดงแบบนี้นี่คือการแสดงนะครับที่จะเป็นเขาเรียกว่าพวกหกสูงทำเป็นเขาเรียกว่าดอกไม้เพลิงหรือซุ้มดอกไม้ไฟให้มันร่วงลงมาอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นหนังกลางแปลงอะไรเงี้ยในช่วงปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับก็เลยทำให้มีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกันกับพระบรมราชวังเกิดขึ้นก็คือป้อมตัวป้อมอ่ะนะพระเดชสกรยังอยู่แต่ไม่มีอาคารที่เป็นลักษณะหลังคาแล้วไม่มีเครื่องหลังคาแล้วเพราะว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับก็คือเหลือแค่เขาเรียกว่าแผงวางปืนนะครับแผงวางปืนคือเป็นแผ่นๆแบบนี้เป็นปูนแหละครับนะแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าเสมาเมื่อไหร่เสมาก็คือเป็นเขตเพราะว่าเขตหลวงนะครับนะก็เป็นภาพถ่ายในสมัยยุคนั้นนะว่านะเมื่อก่อนเนี่ยคนก็ไปไหว้พระได้นะพระแก้วนี่เปิดให้ไหว้ฟรีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งแล้วนะครับคือชาวบ้านก็ไหว้ได้นะครับพระองค์ก็ยกเว้นในเขตพระทหารชั้นกลางนะเนี่ยนะเฉพาะสตรีเท่านั้นเองนะครับก็นี่ครับของเราก็มีหอนาฬิกาแล้วเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้เรามีหอนาฬิกา นะครับที่เขาเรียกว่าทิมเนี่ยอาคารทิมแถวทิมนี่ก็เป็นทิมดาบก็คือพวกเหล่าบรรดาราชองครักษ์ไปพักกันนะครับพวกตำรวจเวรยามอะไรก็จะอยู่ในตรงนี้แล้วเรียกว่าทิมแถวหรือทิมดาบนะครับ ก็ทิมดาบหรือทิมแถวก็ได้นะครับทีนี้อาคารปัจจุบันนี้ก็ ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเห็นเนี่ยนะครับก็ ที่ขายเครื่องไฟฟ้าคืออาคารนครหลวงนะครับตอนนั้นเป็นธนาคารอาคารธนาคารนครหลวงนะครับก็ยังคงมีอยู่แล้วก็นะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะมีนะเขาเรียกว่าชุมชนท่าวังนะจะมีชุมชนท่าวังชุมชน ยาวจนกระทั่งมาถึงสนามพระสนามพระก็คือบริเวณย่านท่าพระจันทร์นะครับก็ยังเป็นเห็นอยู่นะครับก็นะอย่าลืมสติ๊กเกอร์มาติดด้วยนะครับอันนี้คือท่าช้างวังหลวงนะครับตลาดท่าช้างวังหลวงนะครับนะอธิบายไปแล้วนะครับสติ๊กเกอร์ฝากแปะด้วยด้วยนะครับ นะครับก็ เลยทำให้นะครับแนวเขาเรียกว่าการป้องกันพระนครไม่ได้มีโอกาสการใช้งานอีกขนาดว่าถึงแม้รัชกาลที่สี่เนี่ยขุดคลองผดุงกรุงเกษมก็ยังคงสร้างป้อมปราการนะครับป้อมชื่อคล้องจองกันไพเราะมากนะครับชื่อป้อมป้องปัจจามิตรป้อมปิดปัจจนึกป้อมฮึกเหี้ยมหาญป้อมหาคาดีล่าป้อมปราบศัตรูพ่ายและเป็นชื่อเขตนะครับป้อมปราบทำลายแรงปรปักษ์หักกำลังดัสกรและสุดที่พระนครรักษานะครับก็คือวิสุทธิเทเวศนะครับ อันนี้อุโมงค์ท่ามหาราชอันนี้ผมเล่าใหม่แต่ที่แรกเลยดีกว่า นะครับที่ตรงลานพระพลาเลยดีกว่านะครับแล้วอุโมงค์มหาราชครับอุโมงค์มหาราชนะมันจะมีสามอุโมงค์ให้เชื่อมให้เชื่อมกันเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเพื่อความปลอดภัยเพราะถ้าขึ้นไปปุ๊บนะก็จะเป็นท่าช้างเดี๋ยวจะพาท่านขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับนะเพราะว่าข้ามถนนเนี่ยอาจจะอันตรายเพราะว่าการจราจรค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบว่านักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติได้มีโอกาสได้รู้จักนะเกี่ยวกับเรื่องของรัตนโกสินทร์ด้วยเป็นเทศกาลเย็นๆนะครับไม่งั้นแดดร้อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตพา ชมทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราเดิน